YouTube ช่องพลังจักรพรรดิจัดทำขึ้นจากความรัก ความเชื่อ ความศรัทธาในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ หลวงตามาวิริยธโรเป็นที่สุด มีวัตถุประสงค์หลักคือ 1. อยากให้ญาติธรรมทุกท่านได้รู้จักบทจักรพรรดิได้สวดมนต์แผ่เมตตา ไปด้วยกันกับเราตามสถานที่ที่พลังจักรพรรดิไป ได้มีโอกาสทำบุญทำทาน บันทึกบุญ ฝากกระแสบุญ อนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกับเราพลังจักรพรรดิแบบสบายกายสบายใจ 2. เพื่อให้รูปและนามของพวกเราทีมงานพลังจักรพรรดิเป็นผู้มีประโยชน์ในการทำนุบำรุงค้ำจุนและต่ออายุพระพุทธศาสนา ทั้งรูปธรรมและนามธรรม รูปธรรมคือทำบุญทำทานเป็นสะพานบุญ ร่วมสร้างพระ ร่วมบุญทุกอย่างฝากไว้ในพระพุทธศาสนา นามธรรมคือการสวดมนต์ภาวนา ในความเป็นจริง ระหว่างการเดินทางไปทำบุญสวดมนต์ฝากกระแสบุญ ตามวัดและสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เราก็จะมีเทพภูมิที่เราเกี่ยวข้องเกี่ยวพันที่เราเคารพรักและศรัทธาในองค์ท่าน ตามความเชื่อของทีมงานพลังจักรพรรดิเพราะหลวงปู่ดูหลวงตามาบอกว่า เราเกิดคนเดียวไม่ได้ เราทำคนเดียวไม่ได้ เราต้องมีเพื่อน มีพวกที่มาช่วยกันสร้างบุญความดี บางช่วงบางตอนก็อาจจะมีหมู่เตรูด้วย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในรายการ หากมีสิ่งใดไม่ถูกใจ หรือไม่เหมาะสมในมุมมองของท่าน ทางทีมงานพลังจักรพรรดิมิได้มีเจตนา และกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ด้วยรักจากใจทีมงานพลังจักรพรรดิ มวยพลังจักรพรรดิค่ะ EP นี้มวยมาชวนทุกท่านสวดจักรพรรดิด้วยกันที่วัดอินทารามค่ะ อยู่แขวงบางยี่เรือ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานครค่ะ ค่ะ พอดีมวยมาถึงที่วัดอินนี้ก็พอดีมื้อเที่ยงพอดีค่ะ ก็มีโอกาสได้ฝากท้องไว้กับร้านก๋วยเตี๋ยว ชื่อ ดังนะคะ ย่านแถวนี้นะคะ ชื่อร้านลูกชายในหมงค่ะ ก็เป็นร้านเก่าแก่แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ชิมแล้วก็มวยและทีมงานก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรา วัด อย่างแรกเลยนะคะ พอมาถึงวัดนะคะ ถ้าเป็นลูกหลานหลวงปู่หลวงตานะคะ ก็สาธุขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่สร้างร่วมสร้างวัดอินทารามแห่งนี้ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสวดจักรพรรดิแล้วก็ฝากชีวิตเชื่อมบุญความดีภายในวิหารด้วยกันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาดูย้อนหลังก็สามารถน้อมจิตอธิษฐานสวดจักรพรรดิฝากกระแสบุญไปพร้อมๆกันได้นะคะ ค่ะ ขอก่อนเข้าไปมวยก็จะบอกประวัตินิดนึงนะคะ วัดอินทารามแห่งนี้ค่ะ เชื่อว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดบางยี่เรือนอก เป็นวัดสำคัญของสมัยกรุงธนบุรีค่ะ เป็นราชธานีนะคะ เป็นวัดอนุสรณ์สันติ เป็นวัดที่พระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ท่านทรงศรัทธาในวัดแห่งนี้มากค่ะ ภายในวัดอินทารามนี้นะคะ ก็มีโบราณวัตถุ สมัยตั้งแต่พระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ท่านยังมีชีวิต ก็ สมัยที่พระองค์ท่านยังมีพระชนชีพอยู่ค่ะ มีพระพุทธรูปหลวงพ่อโตอายุกว่า 300 ปี พระอุโบสถข้างหน้านี้นะคะ สร้างด้วยหินอ่อนทั้งหลัง บานประตูหน้าต่าง เป็นไม้สักแกะสลัก เขียนสุภาษิตสอนใจค่ะ ท่าน้ำของวัดแห่งนี้ เป็นอุทยานป่าตะเพียนด้วยนะคะ ค่ะ เราเข้าไปสวดมนต์ด้วยกันค่ะ
นึกถึงท่านนะ นึกไม่ออกก็ลืมตาดูนะ พอบารมีท่านน้อมกำลังจักรพรรดิ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตผ่านที่เรา กำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอัญเชิญเทพพรหมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอปาติกะ บริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไปแถวบ้านเรานะ ที่ทำงานที่เราอาศัยนั่นแหละที่เราเลี้ยงชีพนั่นแหละ หลวงตาอ้อยในหลวงนะรัชกาลที่ 9 พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเจ้าเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพญาครุฑยักษ์นาคคนดันลับแลพระศกกุมพันพ้องบริวาร ชาวป่าหิมพานต์ทั้งหมด ฤาษีดาบสนักบวชทั้งหลายพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพแม่ธรณีสวดพร้อมกับเรานะฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหั วันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อา หังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ
น้อมไปที่หลวงปู่ดู ไปตามกำลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นและอธิษฐานไว้ แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ โลกโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด แผ่ให้ผู้มีพระคุณกับกองทุนพรหมบรรโจชาวเมืองน่านและสาขา ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นขอพิมานปรับภูมิทั้งหลายส่งวิญญาณ สัพเพ พุทธา
สัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจยังพลัง อา ระหันตานันจะเตเชนะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจยังพลัง อาระหันตานันจะเตเชนะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจยังพลัง อา ระหันตานันจะเตเชนะ ราคังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐา ม
ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ
ท่านได้สร้างไว้ เมื่อสิ้นพระชนม์ถึงได้มีการแห่พระศพมาฝังที่นี่และเผาที่นี่ ได้มีการนำพระสรีรคารนั่นคือสถูปที่เท้าของพระองค์ มาบรรจุที่ใต้ฐานพระพุทธรูปองค์แรกที่อยู่ด้านหน้า จะเรียกพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระฉลองพระองค์ ส่วนอัฐิพระองค์อยู่เจดีย์คู่ชาติ ส่วนองค์ด้านในคือองค์อัครพระมเหสีท่านชื่อว่าพระนางอัปสรเพราะฉะนั้นโซนนี้จะเป็นพระอุโบสถหลังเก่า การที่สิ้นพระชนม์เขาจะฝังพระศพไว้โซนนู้น นั่นแหละก็จะการเข้าโบสถหลังนั้นจะมีธงบัลลังก์ นี่แหละที่ผมพาเด็กไปเมื่อกี้เพราะฉะนั้นการที่มาขอบารมีทุกๆพระองค์ขอให้คนตั้งใจให้ดีเมื่อขอบารมีเสร็จแล้วเราก็ไปขอบนอัฐิพระองค์เรียกว่าการเดินทักษิณาวัตร ทุกคนพร้อมนะตั้งนะโมสามจบพร้อมกันจ้า ลูกชื่อ ได้มากราบอาราธนา ขอพรบุญญาบารมี ขององค์พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระฉลองพระองค์ ลูกได้มากราบขอบารมี ของทุกๆพระองค์ ขอให้บุญญาบารมี ทุกๆพระองค์ โปรดประทานพรให้แก่ลูก ตั้งใจขอพรทุกคนเลยจ้า
ยังไงกันบ้างคะ ชื่นใจกันไหมคะ สวดมนต์ที่นี่มีความสุขมากค่ะ มวยภูมิใจและมีพลังใจในการทำช่องนี้มากๆเลย ช่องพลังจักรพรรดิค่ะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูกันว่ามวยจะพาไปที่ไหน ไปสวดมนต์ที่ไหน ไปกินอะไร ทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ ถ้าชอบ กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ที่แน่ๆขอกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง ติ๊ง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 เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ค่ะ เองเชื่อข้า แล้วเองจะได้ทุกอย่าง สวัสดีค่ะ